ของดี มึงเห็นพบของดีคู่ นี่ทุกคน ปลากัดอะไรพี่ นี่ทุกคนมึงเห็นพบของดีนี่
ในตุ้งเหรอ
นี่
มีวัดมีวัดไหม
คู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ปลาอยู่ไหนเออ
นั่นน่ะ
โอ้วัดอยู่น้อยทุกคน
ล่ะอันนี้
โอ้รวยแล้ว
หยาบหยาบหยาบคู่
เดี๋ยว
คนนี้
วัดแล้วเบอร์ตั้งคุณกันเลยกู
เลวอดนะคู่อัลลอฮ์เลย
อยู่ไปอยู่ ไป
อัลลอฮ์อัลลอฮ์อักบัร
ขึ้นดำบึดมาเลย
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ โอ้ทุกคนด้วย โอ้ละคู่ อัน นั่น
Sorry ass D J.
มีให้เห็น
โยวัสับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดอยู่กับครูอบิดีนถ้าตรงนี้ไม่มีปลากัด
ครับ คือบ่อ
ถ้าวังนี้ไม่มีปลากัด
บ่อนี้มีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวังนี้ไม่มีปลากัด
เดินเดินกลับ
บ่อนี้มีร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่มีเดินกลับ
กี่ กี่ตัวนี่
ไม่ต่ำแต่สาม สามสิบตัวมีให้เห็น
มาดูกันทุกคน
รอชมแต่ว่าทางตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ประมาณนี้
ตัวใหญ่ไหม สวยไหม ทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะมาวัดกับนิ้วครูนะว่าจะได้ไหมฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามอะไรกันเลยจะไปเจงเป้ง
ขอดูอ่าจริงอะไรจริงอะไรเดี๋ยวเลย
ไปทุกคนถ้าครูลงได้เราก็ไม่เหลือครับ
จะเล่นสไลเดอร์ไหมเดี๋ยวผมเล่นให้ดู
ใช่ไปตามครูมาเลยทุกคน ส่วนนี้คือถ้าว่าทุกคนไม่รู้จักกับเจ้าของสวนอย่าเข้ามานะครับ เพราะเราต้องขออนุญาตเขาก่อนเป็นสวนสวนบุคคลไหมพี่ สวนบุคคลใช่ไหมตรงนี้ครับครับผม
ถ้าไม่มาจาก
เพราะว่ามันจะมีวังที่เขากั้นอวนด้วย
นั่นแหละไหนแล้วที่เขากันมา
เราจะตักเฉพาะที่เขาไม่ตั้งอวนนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละเขากันตรงนั้นแหละ
ใช่
นั่นแหละแต่ว่าวันก่อนผมลงตรงไหนแล้วมั้ง
เอาทุกคนเดี๋ยวมันจะถีบครูลงไปครับ <laughs> ครูรูดไปทางนี้เลยใช่
ไม่เลยวันก่อนผมรูดแล้วก็หนามมันอันนู้นวัน
อ๋อน้ำมันในทุกวัน
แต่เนี่ยมันลงยากนิดเดียวนี่
ไม่ยากผมว่าถ้าเราลงได้
ไม่ยากไม่ยากไม่ไม่อะไรผมไม่คนที่ไม่เคยมาลงก่อนเลยผมเคยมาแล้วลงทีหลัง
ใช่ เพราะมึงอย่าตึงอยู่แล้วเรื่องเรื่องขึ้นคนลงคนนี้
เอาน้องบางนั้นลงก่อน
ตรงนี้เลยใช่ไหมครูอ๋อผม
ยาวไปเลยครับถึงนู้นเลย
ผมพบฟองผมพบฟองแล้วครู
สไลเดอร์นี่ อ่าน้ำต้องเป็น
นั่นแหละครับผม
อุ้ย
เดินหาฟองกันแล้วมาเก็บ
จริงเหรอ
ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ไหนตัวใหญ่
ถ้าไม่ถ้าไม่พบฟองอ่ะ
ฟองก็สมแล้ว
ถมเลย หุย
ผมต้องเล่นสไลเดอร์เลยเข้าใจไหม
มีฟองไหม
หุยมาถึงก็เห็นปลากัดเลยทุกคน
ฟองไหมมีฟองไหม
จริงเนี่ยเห็นปลากัดจริงนิดเดียวอยู่นี่
ป้าป้าหมักป้าหมัก
เนี่ยเนี่ยทุกคนดูเนี่ยได้เลยจริงกู นี่ทุกคนแต่ว่าตัวนี้มันเล็ก เราไม่เอาตัวนี้ โอ้ได้แล้วบางท่าน ตักแรกได้แล้วทุกคน
คอนเฟิร์ม นู่นมาเยอะแล้ว
อยู่ใต้หิวนะ
พาลูกลูกก็ลุยหมด
ว่านู้
ไม่เรามาเอาพระมันไม่มาเอาลูก
ต้องอย่าที่ได้กี่ตัว
น้ำเต็มคอให้เหล่าไม้นี่ผมต้องใส่ลง
จริงเหรอ ครูบอกว่าลึกไหมมั้งนั้น เราหาคลองแล้วมั้งนั้น เดี๋ยวเราต้องตักในเด้มั้งนั้นหรือยังแน่นี่
ใช่
ยังไม่แน่นี่
ผมว่า ยัง
จริงเหรอว่าเด็ดเลยมั้งนั้นเดี๋ยวนี้ เนาะ
อันนี้ไหมที่เรื่องปลาปลากัดไม่จับเดียว
นี่ ใช่มึงเห็นว่าประกาศไม่ชอบสีเขียว
ว่าตรงนี้ชัวร์มั้งเลย
จริงเหรอ มาเนอะ
นอนน่ะ
หน่อย
นอนน่ะ
โอ้ล่อเขามันตัวนี้สวยหน่อย
อมมา
ล่อสวยหน่อยใจที่เลยมัน
อืม
อ๋อฮันน่าฮันน่าปะนั่นเอง
อันน่า
ฮันน่า
อันน่า
น่า อันน่าเป็นไหน โอ้มึงเห็นพบของดี มึงเห็นพบของดีคู่ นี่ทุกคน ปลากัดอะไรพี่ นี่ทุกคนมึงเห็นพบของดีนี่
ในทุ่งเหรอ
นี่
มีวัดมีวัดไหม
คู่นั่นน่ะอันน่า
ปลาอยู่ไหนเออ
อันน่า
โอ้วัดอยู่น้อยทุกคน
ล่ะอันนี้
โอ้โหรวยแล้ว
หยาบหยาบหยาบคู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
วอดนี่ทุกคนอยู่ในทุ่ง
ของแท้เลยกูนี้
อืมอยู่ในทุ่งทุกคน
พ่อมันเลยจ้ะออกไปที่มือ
เอาวิดวิดวิดขึ้นเนี่ยวิดขึ้น
นี่กู หยาบเลย
ปลาปลาอยู่ไหนมั้ย
แต่ไปประชุมแล้วมึงเห็นป่ะ โอ้โหบัตร
โหลวอดเต็มเลยเนาะ
ไหนเคลียร์อะไรดิ ไปประชุม ไปอยู่หน้านี้แล้ว
อืมโหลวอดล้วน
เดี๋ยวปลาหลวนแล้วครับผม ผมปลาหลวนแล้ว
ไปประชุมแล้วจริงหล่อบทนั้นแต่ว่า
ไหนนั่นวอด
อืม
ล้วนวอดทุกคน
ผมเตะปลาไปเที่ยวแล้ว
โอ้หล่อนี่ทุกคน
อืม อืม
หยาบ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 
หยาบหยาบหยาบอืมเลยอยู่ในทุ่งเลย
ไอ้เบ้อเบ้อ
เอาปลาหลวนแล้ว
จริงเหรอ ไปประชุมเดี๋ยวได้กูเออหัวนั้น
แล้วมันหลุดมาหาน้ำอ่ะมันเหลือเชื่อจริง
จริงเหรอ
เราจะผลคนมาได้บ้าง
แต่ว่าเด็ดนั่นอันนั้นแต่ว่า
ไม่ถึงบ้า
อ่าอ่า ลิง คงงั้นแต่ว่าผมว่าน่าจะของแท้เลยนะ
นั่นน่ะได้หลายช่วงสอง
อุ้ย อะไรวะมึงนั้นวะ
อืม
อะไรกู วันนั้นได้น้ำปื้นเลยเรา อือหือ
อันเดิมแบบ
อันเดิม เด็ดจริงกงนั้นเดี๋ยวว่า
ว่ามันชาวว่าเลยมัน
นี่ถ้าตั้งของมันนั้นเต็มเลยนะผมว่านะ ตัวนั้นมึงคิดว่าตัวใหญ่แน่เลยกวงนั้นกู
นี่อะไรต้องแก
มัน
ของนานแล้ว
ไม่แน่ใจ ถ้าถ้ามีก็ออกไปหลายข้อกันนะ อุ้ยอะไรแทงนะไม่รู้มึงเห็น
อืมบัง
ได้ไหม น้ำเปื้อนเลย
ว้า
อ่าตุยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไปว่าไม่ได้
ใส่น้ำก่อน
เดี๋ยวต้องเห็นตัวนู้นถ้ายิงได้เห็นตัวนู้นมึงเห็นว่าเด็ดเลย เดี๋ยวมีตักให้ในตัวสวยๆก็ตักกันด้วยกัน
จับไป
มาเลยนะ
บังเอียส
บังเอียดเซียนปลาคาด
อืมดำปื้ด
เด็ดเด็ดเด็ดกูได้แล้วตัวเด็ด
ได้เร็ว
ยาวไปถึงไหนอะกูตรงนี้ กูงั้นเดี๋ยวเราไปแก้มือเดี๋ยว
พอกันเนี่ย
เออ ฮะ อะไรนะมึงจ่า โอ้พับฟองกันแล้วกู เนี่ย โอ้ตัวใหญ่เลยกู โอ้ตัวใหญ่นัด
โอ้
โอ้มีคลองด้วย
ไม่ตันโฟงเว้ย
นี่ทุกคนนี่
ตัวใหญ่อยู่ของเวียดตัวนี้อืม
ครูได้อยู่นี่
อืม
เด็ดตัวนี้ครูเครื่องเต็มเลยอืม
เด็ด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 
ครูเลยตัวนี้
เด็ดตรงนี้
จริงเครื่องเครื่องเต็มเลยครูนึง
อืมไหนเลยด้วย
สมบูรณ์ด้วยอ่ะ
อืมขอเท
อืมจัดไปใส่ถุงไหมใส่ถุงพี่ถุงนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ไหนผมผมขอดูหน่อย
อืม
อืม
โอ้โหเด็ด
เท่ากันเลย
เด็ดเลยเด็ดเลย
เด็ดเด็ดเด็ด
แต่อันนี้ปลาฟองไง
โอ้ย
มึงเห็นไม่จับปลากักเอ้ย มึงเห็น
ปลาปลาไม่ฟองบางอย่างไม่ชอบ
มันมัน เนี่ยมึงเห็นหาฟองได้ เนี่ยมึงเห็นเลือกปั๊บพบฟองเลยเดียว เอาล่ะครูไม่บอกเลยว่าน้ำลึก
ไม่ลึกไม่ลึกบัง
ไม่ลึกเหรอเท่ากว่าเลยนะ
อืม
มึงจะ
วัดไป
ไม่ลึกกว่ามึงจะ ฮะ นี่ตรงนี้นะมีฟองนี่ครูไม่เห็นเหรอ นี่ตรงนี้ นี่ฟองจริงครูมาเลย เนี่ยเนี่ยฟองจริง เนี่ยปลาโลกบัดไหลละโลกครูเลย ครูนั้นครู
โอ้ล่ะตัวใหญ่แล้ว
แล้วเดินแล้วเดินพ้นได้ไง
เออ
แล้วบอกแล้วฟองเออ
โอ้ตัวใหญ่แล้ว
อืม
มังเหยียดบอกแล้วว่าเด็ดใส่
โอเคไหมถือว่า
แยกถุงเลยจันตัวนี้
ถือว่าโอเคไหม
ได้เลยบางนั้นบอกเลยว่าลึก
โอ้
เฮ้ยรับก่อน
โจมือโจมือนี่เมียด
ฮะ
ดูอันตัวใหญ่นะทุกคนอืมไม่ใช่ว่าลึง
ได้เล่นน้ำแล้ว
จัดไปเลยก่อน
นี่
ครับผม
ไปเก็บ
อืม
ได้ครับ
ลงใส่น้ำไหม
ดำอึดเลย
จัดเลยครู มาแล้วลงมาทำไมครับ
ได้เล่นน้ำอยากเล่นน้ำรถ
แมงมุมมาแมงมุมมา
อากาศร้อนนะครับ
ออกไป
น้ำไม่ไม่ไม่ใส่ดิ
ไม่ใส่ไม่เอาน้ำใส่เลยก็ได้กู เอามานั้น
เดี๋ยวเล่นกันนี่
มองมาแล้วของมันนั้นพลิกมองมาแล้วตอนนี้
อืม ของแลนมั่วมาแล้วนี่เราปลาดิ
เด็ดเลยเมียจะถ่ายปลานี่มันเนาะ
ตอนนี้กัน
ผมซัดปลาเล่นหนึ่งตัวให้เดี๋ยว
จริงเหรอ นี่มันก็ดูปลาก่อนกู
เอาไปกัน
ความตัวนี้เด็ดเลยกู
อืมเลยตัวใหญ่
โอ้เครื่องดี
ใหญ่มากเครื่องร้อยนั่น
ไอ้นูดีตัวนี้
หนาดึบเลย
ปลาทำการอะไรได้
อืม
ใส่ตรงเลยครับกู
ขอดูฝีมือหน่อย
แยกถุงเลย
ได้เลยครับจัดไป
แยกถุงแยกถุง
ตรงนี้เป็นผีครับเป็นผี <laughs> เอามาครับเงียบทำให้ในตาฝีมือต้องทำแบบนี้ นี่
อืม
โอ้
ตัวใหญ่อึ้งร้อยกัดด้วย
โอ้ยเด็ดเลยตัวนี้
ตัวนี้ชนะจากการชิงพื้นที่ในธรรมชาติถ้ามีวอร์ดใช่ใช่
จริงเหรอ มีวอร์ดตัวนี้มึงเห็น
มันชิงพื้นที่
มึงเห็นจะชอบจับปลาวอร์ดถ้าไม่วอร์ดมึงไม่จับ
ไหนเลยมั้ง
จัดไปจริงเป้งเด็ดเลยมึงจ้ะ อืมแล้วแล้วแหล่งแบบนี้แหล่งแบบนี้มึงชอบเพราะวอร์ดมันจะสีสวยมาก
หนาดึบเลย บทมันจะสีเคย
ใช่เอามา ตัวเด็ดตัวนี้พาไปลองเชิงได้นี่ได้บอกแล้วว่าไอ้เลวอร์ดเลวอร์ดเก็บไปไหนกันนี่
ไปต่อไปต่อพี่
แล้วครูไม่เห็นเนอะเมื่อกี้วอร์ด
ผมเดินพ้นสองหัวนะ
อืม
ทำการเลย
บอกแล้วเรื่องสายตายกไว้ให้มึงเหยียดมึงเหยียดตึงมาก แล้วมึงนั้นก็ลงไปทำไมมึงนั้น บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง
ลุงอย่าลง
น่าพบฟองอะไรมึงเงี้ยเลยลุง จริงมึงนั้นมึงจ่าเออ
หญ้ามัน
ถ้าว่าพบฟองนี่คือว่าตัวอยู่ใต้ฟองแน่นอนเออ เดี๋ยวเลยมากเดี๋ยวตั้งตัวนี้พี่
แสดงว่าตัวในพุงมันจะได้
อืมในตุ้งกันแค่ได้แน่นอน เด็ดแน่ตัวนั้น ตัวในตุ้งกันเด็ดแน่ครูเหรอ ตัวในตุ้งอ๋อนี่ฟองแล้วครูโลครู โลครูแล้วครูไปไหนนี่ โลทุกคนนี่
วอดแล้วเบอร์ตั้งคุมอยู่เลยกู
เลวอดนะครูโอ้โหตรงนี้จัดการนะ
เล่วอดนะ
อะไรวะไม่เลย
ครูเหยียบเลยเมื่อกี้
ตั้งคุมมันนะปลา
จริงเหรอ
มาอยู่ ไป
อ๋อนอโลบักบา
โอ้โหขึ้นดำบึดมาเลย
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
โอ้ขึ้นดำบึด
ครูไม่เห็นปลาวดครู
โอ้ตาตานี่พี่ดูนู่ตัวนี้นี่พี่ดู
ครูไม่เห็นปลาวดครู ครูไม่เห็นปลาวดครูอัลลอฮ์บัด
โอ้ตัวนี้นะทุกคนเอ้ยทุกคน
ครูเห็นปลาวดแล้วยังครู ครูไม่เห็นปลาวดทุกคน
ดูหยุดดิ
ใส่ใส่ถุงแยกเลยครูแยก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  บังเอียดพบปลาวดไปทุกคน
วดด้วยละวดวดตั้งประดัน
นี่ครับนี่
ใส่น้ำมันได้ครู สวยๆนะ ยำยำยำ
ปวดเยอะ
อีกเดียวพอครูไม่ต้องเยอะเออสวยขอบคุณครับ
วับเข้าไป
อือหือ
เอาไป
อือหือครูเลยพันพื้นบ้าง
ร้อยนั่น
มันเล่นปลาบอลดิ
เด็ดไหม
สวยสองตัวเลย
เดินหาวดหวาเลยวันนี้
เด็ด
มันเล่นปลาบอลดิ
ปวดเต็มเลย
เดินหาวดวะ
นี่ปลาวดทุกคนดู มังนัน
เดินหาวดวะ
เด็ดหนาเปลี่ยไปเลยไปต่อทุกคน
ไปต่อ
เออ เงียดเลือดตามหลังครูนี่ เดี๋ยวพังอะไรกันเลยตรง อืมหมดเพลในนี้ ครูไม่เอาวด
ตัวว่านี่เลย
มีมี
เยอะเลยเยอะเลย
ถึงแน่
ตรงนี้ก็น่ายังคง
ปลาถ้วยปลาเงี้ยอยู่
อืม
นี่เราจะไปมั่ง
อือแต่ละควงเนาะ
ปลาทับ
ควงเด็ดเพทุกคน นี่ตรงนี้ก็น่ามีไม่มีใครเหลือเลย นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ลาวลาวลาว มังลัน
ตรงนี้ครูไม่มั่นใจหรอ
ครูไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจครับตรงนี้
ครูไม่ลงที่ เรื่องหาวดไว้ใจบังเอียดครับ โอ้พบฟองให้เราครู ทุกคนเราพบฟองให้เรา โอ้ลอกครูมาเลยฟองนี่เตีย ลกบัด อือในครูนี่ โอ้ทุกคนด้วย
ไหนอะไรกัน
โอ้ลอกครู นอน
อะไรกันโอ้โห
นอน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฟูอยู่เลยเนาะ
โอ้ฟองเด็ดเด็ดเพนี่
ฟูวิลล่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้หน้าปกก่อนคน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่สวยบ้างนั่นเหรอหน้าผม
เดี๋ยวว่าอยู่หรือไม่ได้ปลาไม่รู้นะ
อืมนี่มันเทียบเลยเลย
ไปถ่ายกันนะ ให้มันรันถ่ายก่อนไหมคุณ
ให้มันดันเอาหน้าปกเลยวะ
ได้ไหมพี่โอเคเลยก่อน
เอาลงเลยมาลุ้นกัน
โอ้ย
บักดำบื้อ
ว้าวได้ทุกตัวปลาโค้ง
ว้าวโค้ง
ตัวนี้ไม่โตแต่ว่าได้อยู่ ใส่ถุงแยกไหมกู ไม่ต้องแยกตัวนี้เล็กเองเนาะเอากูใส่ไป
ไม่เอาถึง
เอาใส่ถุงนั้นก็ได้เฮ้ย
นี่นี่
ทางนั้น
อยู่ในโรง
มึงอย่าทุเว้ย
โถคัดแต่ไซส์คัดแต่ไซส์
มึงอย่าทุเว้ย
โอเคแต่ว่าปลาวดนะตัวนี้นะ
เอา
สวย
เนี่ยไม่กี่การหามั่ง
สวยสวย ไม่เอาไอ้การพ่อชอบเวลามันได้ปลาในบทนั้น
สวยแล้ว
แล้วก็คนดูก็ลุ้นนะ
มีจ่าบอกไหมอย่างนี้ก่อนอ่ะ
ขี้คานก็แม่ แม่ถ่ายแล้วทุกคนมึงจะ ขี้คานแปลกเลยมั้ง มึงจ้า มึงจ้าไปเลยตรงนั้น ครูใจเย็น เพื่อบ้านรักวงเรากู
ไปครับไปเหรอเป็นปากกาเหรอ
บอกว่าเด็ดเลยเนาะครูเนาะ
ถุงแป้ง
จริง
โทรศัพท์ไม่ได้เหรอ
ถ้าเงียดลงในนี้ผ่านนี่ครูเหรอบอกแล้ว หมายนี้ว่าพื้นนะ
ไปที่เด็ดไหม
เด็ดเด็ดเด็ด ถ้ามีควงในเงียดชอบไหม มันมันมัน ถ้าเงียดลงในนี้ถือว่าผ่าน ปิดคลิปเลยไหม
อืม
เด็ดไหม
เด็ดเลย
ทุกคนดู นี่ นี่คนของแท้
มีเลยว่าเกาหลีเลย
ได้ตามไปดูกันเลยทุกคนยาวๆกันเลย เออเดี๋ยวก็เปิดใหม่ ไหนไหนครู เดี๋ยวนี่กี่พ้นหมดแล้วเลยทุก อือหือ วดเด็ดพี่มั้งจ้า
เราไปกันต่อทุกคนไปกัน
ไปกันต่อนี่ไปไหน
ไปกัน
อ๋อตรงนี้ไม่มีใครเห็นเหรอ อย่าบอกนะ ว่าตรงนี้จะยังทักวดแล้วนะ มึงจ้า ตรงนี้เคยตักแล้วมั้ง
ที่มันที่บางนั่นตัด
เอาจริงเหรออ๋อมาเลย ไปเลยที่ข้างล่าง ข้างล่างก็แค่ได้โอ้ยาวเลยมึงจ้า
ยาวเลยเว้ย
เด็ด พบไหมกู
ไม่มีเลยครับกอง
โทรไปเลยดิ
เดี๋ยวผมตามไม่ดีไม่รู้
<laughs> มีเชี่ยวเงียบแต่
นี่นี่นี่เสีย
หน้ากูเหยียบฟองแตกไปแล้ว ข้างตีนแต่ว่าอะไรตรง มันอยู่ใกล้ๆนี้
นี่ที่วันนี้นะ
มันมัน ที่มันเพิ่มจ่าวันนี้เหรอ ไม่มีมันจ่าเกี่ยว
หน้าวัดด้วยเหรอ
หัวเด้อ
อยู่หน้านั้นนั้น
หน้าตักเลยตรงนั้นมีปลาตักเออเหยียบลงไป เห็นป่ะนายยังคู่เออ มีไหม
อ่านี่ที่
มีมีมีตูดบังจ่า
ตู้นะ
ใช่ใช่ มันนั้นพบไหม มึงเห็นว่าหญ้านี้สวยนี่ หญ้านี้สวย
ต้องเควกเหรอ
รอยหญ้านี้รกหัดกูเออ รอยรกหนัด รอยรกหนัด
โอ้โหเลยไม่เห็นเลย
เออไม่มีไม่เห็นบันนี้แหละ ไม่เห็นบันนี้ตั้งแดงกันเลยแหละ
ลงไปกลางๆเลยมั้ย
มันยังป่า
ไม่ <laughs> ปลาปลาปลา จีนกูจีน
มันเป็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะอ๋อพบแล้วจริงครูมาเลย บอกแล้วครูไม่เชื่อนู้ โอ้โหนู้ครูอะไรนู้ นู้ทุกคนอยู่ในรูนู้
ดาว
ตัวเด็ดลาวครูอะไรลง
อืม
ตักเลยไหม เห็นไหมครูมาถือมา นั่นน่ะ นั่นน่ะทุกคนนั่นน่ะ โอเคเอาเราไป ถือไว้นะ
จ้วงไปเลย
ขอชม
ขอชมนะ
ขอชมขอชม ขอชม
วับเข้าไป
วักฮ่าไปประชุม
ไปประชุม เรียบร้อยบังเอียดไม่ค่อยบังเอียดไม่ค่อยให้ปลาไปประชุมที่จริงกัน แต่ว่ามันไปประชุมตัวนี้ อืม ผมบอกแล้ว
แมงลัก
ให้โทรไปก่อนไม่เชื่อ เอาไหมเอาไหมพี่อาจพลาดเดี๋ยวพลาดพลาด เสียดายนะน้องกูเนาะ ฟองนั้นมันเห็นว่าหน้าเด็ดกูเหรอ ใช่ใช่ฟองนี้ ที่อยู่ในทุ่งนั้น เดี๋ยวฟองนั้นก็เด็ดอีกแล้ว น้องครูเนาะ ครูตักได้ไหมที่ไปประชุมมัน หล่อใช้ได้นะแต่ว่า มันเห็นว่าน่าจะได้นี่มันเห็น ไม่ยอมนี่ ไปประชุมจริงมึงจะเออ ไปคลิปลงเนี่ย ปิดคลิปทุกคน เฮ้ย เด็ดอยู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามในคลิปอื่นจะไปจะพี่กันไปเดี๋ยวผู้สวย